อาการโรคหัวใจระยะเริ่มต้น หัวใจนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่มีความสำคัญในต่อร่างกายของเรามากครับ เราจึงจำเป็นต้องดูแลและใส่ใจหัวใจของเราครับ วันนี้ผมก็เลยมีความรู้เกี่ยวกับ ระยะแรกของคนที่จะเริ่มเป็นหัวใจครับ เพื่อนๆทุกคนเป็นแบบนี้ไหมครับผม ข้อที่1ครับเหนื่อยเวลาออกกำลังกาย การออกกำลังกายมันจะทำให้ระบบการเผาผลาญของเราดีทำให้เลือดสูบฉีดร่างกายของเราเมื่อเราออกกำลังกายไปสักระยะหนึ่งก็จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อย แต่นะครับคนที่กำลังเริ่มเป็นโรคหัวใจ เขาจะมีเหนื่อยมากกว่าคนปกติครับ แค่เรา วิ่ง นิดเดียวก็ทำให้เราเหนื่อยมากครับ อันนี้ก็คือสาเหตุแรกที่ อาจจะเป็นโรคหัวใจได้คือเหนื่อยง่ายครับผม 2. เจ็บหน้าอกแล้วก็แน่นหน้าอกมากครับผม มักพบบ่อยนะครับในคนโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ แล้วก็พวกไขมันอุดตันในหลอดเลือดหัวใจ อาการนะครับเหมือนกับหายใจ อืดอัดและก็แน่นบริเวณกลางหน้าอก เหมือนมีของหนักทับอยู่ครับ แล้วก็เกิดอาการตอนที่เหมือนทำงานหนักเหมือนใช้แรงประมาณนี้ก็จะอึดอัด 3. ภาวะหัวใจล้มเหลว เกิดจากการที่หัวใจ ไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างเพียงพอ อาการ นี้นะครับเราควรต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วน 4. ใจสั่นหัวใจเต้นผิดปกติ ปกติหัวใจของเรานะครับ จะเต้น6 ถึง 100 ครั้งนะครับต่อนาที แต่สำหรับคนที่มีอาการผิดปกติ จะเต้น 150 ถึง 150 ครั้งต่อนาทีครับ ให้เราสังเกตก็คือเวลาหายใจเราจะเหนื่อยง่าย หายใจแบบไม่ทันครับ จะหายใจแบบ แค่ทำอะไรนิดหน่อยก็ จะเหนื่อยง่ายมากกว่าคนปกติ 5. เป็นลมหมดสติ โดยเฉพาะนะครับคนที่มีอายุเยอะหรือว่าผู้สูงวัย จะมีอัตราการเสี่ยงเป็นลมหมดสติสูงเนื่องจากการเต้นของหัวใจไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าเซลล์ซึ่งทำหน้าที่ให้จังหวะไฟฟ้าในหัวใจเสื่อมสภาพส่งผลให้หัวใจเต้นช้าลง มักจะเกิดในบริเวณท่าที่ยืนครับ เมื่อเรายืนแล้วก็เกิดหมดสติทำให้หัวเรานะครับฟาดลงพื้นได้ อันนี้ก็ควรระวังครับสำหรับคนที่อายุเยอะให้นะครับ ไปตรวจสุขภาพทุกๆครั้งครับผม 6. หัวใจหยุดเต้นกระทันหัน มักเกิดจากความผิดปกติของเซลล์หัวใจโดยตรงครับและมักเกิดกับคนที่ปกติไม่มีอาการของโรคหัวใจมาก่อนล่วงหน้าซึ่งหากมีอาการหัวใจหยุดเต้นกระทันหันถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือที่รวดเร็วอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับผมอันนี้ก็คือ สำหรับคนที่เริ่มเป็นโรคหัวใจในระยะเริ่มต้นให้เราสังเกตครับแล้วก็ ให้ไปปรึกษาหรือว่าไปตรวจสุขภาพเพื่อว่าให้เราจะได้รู้และสามารถแก้ไขได้ทัน การครับผมอันนี้ก็เป็นความรู้และก็สาระดีๆครับที่มาแบ่งปันกับทุกๆคนสุขภาพดีด้วยน้ำสมูทตี้ผ่านผม MR.JO ที่นำความรู้และ มาแบ่งปันกับทุกๆคนและพบกันในครั้งต่อไปครับผม